ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าไทยของเรารักสงบแต่ก็รบไม่ขาดต้องยอมรับและสดุดีทหารกล้าทุกนายที่เสียสละเพื่อชาติรวมไปถึงกำลังพลทุกนายที่อยู่ในแนวหน้าของการปะทะชายแดนในครั้งนี้ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่จบการหยุดยิงในเวลาเที่ยงคืนของวันนี้ก็มีเรื่องราวกับเหตุการณ์ที่น่าภูมิใจมากๆกับเหล่าทหารกล้าที่มีการเปิดกลยุทธ์ 5 นาทีสุดท้ายครับบุกเข้าตียึดปราสาทตาควายเอาไว้ได้ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีทหารเขมรเนี่ยตรึงกำลังแนวรบอยู่โดยมีการวางกับระเบิดมีการวางทุ่นระเบิดเพื่อที่จะป้องกันทหารไทยเราไม่ให้เข้าโจมตีแต่สุดท้ายในช่วง 5 นาทีครับเราสามารถทำได้เราสามารถยึดได้ทุกตารางนิ้วของพื้นที่พิพาทไทยเราคุมไว้ได้หมดพร้อมกับ F-16 ของไทยเราปูพรมถล่ม 2,000 ปอนด์จำนวน 2 ลูกที่เล่นเอาฟ้าสว่างไสวกันเลยทีเดียวรวมไปถึงกองกำลังรบพิเศษของเขมรครับมีรายงานออกมาว่าโดนระเบิด 2,000 ปอนด์ของ F-16 ไปเนี่ยเฝ้าป่ากันทั้งกองร้อยซึ่งในคลิปนี้ผมเองก็มีการรวบรวมเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วง 6 ชั่วโมงของการรบก็จะเล่าเท่าที่เล่าได้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับการปะทะในแนวชายแดนของไทยเราครับหลังจากที่ทำการหยุดยิงเป็นที่เรียบร้อยและก็กลายเป็นว่าทหารไทยของเราครับกล้าหาญทุกนายพร้อมกับยึดทุกตารางนิ้วในพื้นที่พิพาทก่อนหน้านี้ที่เราสามารถทำได้จากที่แต่ก่อนเนี่ยเขมรก็ตั้งฐานที่มั่นในเขตชายแดนไทยของเราครับแต่ว่าสุดท้ายในการรบ 5 วันทหารไทยของเราสามารถยึดได้ทุกพื้นที่และก็มีการตรึงกำลังไว้อย่างเหนียวแน่นโดยเฉพาะในช่วง 5 นาทีสุดท้ายของการรบนั้นเรียกว่าทหารไทยของเราครับยอมแลกเพื่อที่จะเอาปราสาทตาควายคืนมาให้ได้โดยผมเองจะเล่าแบบนี้กันก่อนนะครับในช่วงของก่อนเที่ยงคืนนั้นหลังจากที่มีการเจรจาเสร็จสิ้นกันแบบ 100% ระหว่างไทยเรากับเขมรโดยที่มีประธานอาเซียนประธานาธิบดีของมาเลเซียนั้นเป็นตัวกลางซึ่งพอเจรจากันเสร็จสับปั๊บเนี่ยโอ้โห เริ่มตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเวลา 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มมีการยิงกันแบบสนั่นหวั่นไหวเยอะมากนะครับซึ่งทางฝั่งของเขมรเขาก็จะพยายามรุกคืบโจมตีและมาบุกลุกล้ำอธิปไตยของไทยเราให้ได้โดยเฉพาะพื้นที่ภูมะเขือพื้นที่ปราสาทตาเมือนโทพื้นที่ปราสาทตาควายตรงบริเวณช่องบกคือหลายพื้นที่มากนะครับทั้งช่องจอมหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขมรพยายามจะลุกล้ำพยายามจะบุกเข้ามาให้ได้เพราะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไทยเราก็ยังตรึงกำลังไว้อย่างเหนียวแน่นและก็มีการตอบโต้โจมตีอยู่ตลอดจนเข้าสู่ช่วงดึกเข้าดึกเข้าครับก็มีข่าวว่าเขมรนั้นมีการส่งหน่วยรบพิเศษ BHQ จำนวน 4 กองร้อยหรือว่าประมาณ 400 คนซึ่งก็ต้องมีการเผชิญกับรบพิเศษไทยเราเช่นเดียวกันแล้วทหารของกัมพูชาหน่วย BHQ เนี่ยซึ่งเอาเข้ามาเนี่ยโดยก็ลองนึกภาพตามนะครับติดอาวุธกันครบมือทุกคนแต่ล่าสุดก็มีการยืนยันออกมาเหมือนกันว่า อาจจะเฝ้าป่าไปทั้งกองร้อยเลยก็ได้เพราะว่าโดนไข่ยักษ์ของไทยเราอย่าง F-16 ครับพระเอกมาจนได้มาในช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนที่เขมรนั้นจะบุกฐานของเราและก่อนเส้นตายในช่วงเวลาเที่ยงคืนเนี่ยเครื่องบินรบ F-16 ของไทยเราครับก็ทิ้งไข่เบอร์0ขนาด 2,000 ปอนด์หรือว่า900 กิโลกรัมไปจำนวน2ลูกด้วยกันแล้วก็ยังไม่พอแค่นั้นนะครับยังทิ้งระเบิดอีก500 ปอนด์จำนวน6ลูกเรียกว่าสว่างไสวกันกลางป่าซึ่งก็เป็นการตัดกำลังสนับสนุนรวมไปถึงจุดที่ตั้งปืนใหญ่ของทหารเขมรเนี่ยบริเวณปราสาทตาควายได้สำเร็จแต่ว่ายังไม่ได้มีการรายงานออกมาชัดเจนแบบเป็นทางการว่าเขมรนั้นราบเท่าไหร่เป็นอย่างไรบ้างก็ต้องรอดูผลจากทัพบกของเราเข้าเคลียร์พื้นที่อย่างระมัดระวังนะครับเพราะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยทหารเขมรมีการวางทุ่นระเบิดไว้เพียบจริงๆและยังรวมถึงอาวุธที่เขมรใช้เนี่ยโอ้โหเริ่มที่จะมีโดรนขึ้นมา40ลำซึ่งก็เป็นโดรนพีชีพนะครับรวมถึงยังยิงพลุส่องสว่างอย่างที่เห็นในภาพกันเลยครับสว่างยิ่งกว่าไฟกระสืออีกต่างหากการยิงพลุแบบนี้เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งยุทธวิธีในการรบนะครับก็จะทำให้เห็นคู่ต่อสู้จะทำให้เห็นแสงสว่างและก็จะเข้าโจมตีได้ส่วนใหญ่ฝั่งที่ยิงพลุแบบสว่างเนี่ยก็จะเป็นการเข้าโจมตีแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปครับกัมพูชาเริ่มที่จะใช้โดรนกามิกาเซ่หรือว่าโดรนพีชีพเข้าโจมตีทหารไทยของเราและก็มีข่าวในช่วงการที่ประทะออกมาด้วยนะครับว่าทางกัมพูชาเองเนี่ยมีการเคลื่อนย้ายจรวด PHL-03 เข้าพื้นที่การรบทั้ง5จังหวัดเลยซึ่งก็คาดว่าจะมีการเตรียมยิงปูพรมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย F-16 ของไทยเราครับพระเอกจริงๆการปล่อยไข่ขนาด 2,000 ปอนด์ 900 กิโลกรัมเนี่ยเรียกว่าตัดกำลังสนับสนุนของเขมรไปแบบ 100% แพ้แบบราบคาบเลยก็ว่าได้พร้อมกับจุดตั้งปืนใหญ่ที่พวกเขาเนี่ยพยายามยิงสกัดไทยไม่ให้เข้ายึดพื้นที่ปราสาทตาควายได้แต่สุดท้ายครับทหารไทยของเราด้วยความที่ใจเด็ดด้วยความที่รักชาติรักแผ่นดินซึ่ง5นาทีสุดท้ายก่อนที่จะถึงเที่ยงคืนครับกลายเป็นว่าหน่วยรบของเราราบ31ได้มีการเสียสละครับเข้ายึดปราสาทตาควายเอาไว้ได้ซึ่งตอนที่มีการปะทะกันนั้นก็ออกจากบังเกอร์ยืนแลกแบบถวายชีวิตเลยยอมแลกกระสุนกับเขมรเพื่อที่จะเข้ายึดปราสาทตาควายเอาไว้ซึ่งอันนี้ก็ต้องสดุดีกันเลยนะครับลพบุรีเนี่ยถูกฝึกมาแบบชนิดที่ว่าโหดหินฐานราบของจริงแบบไม่กลัวตายแล้วเราต้องแข่งกับเวลาด้วยนะครับเหลือเพียงแค่5นาทีสุดท้ายถ้าเกิดเรายึดตาควายไม่ได้เนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเขมรเขาจะครอบครองในทันทีก็อย่างที่รู้กันครับถ้าเกิดเขมรครอบครองพื้นที่ไหนเนี่ยเขาจะไม่ยอมออกหน้าด้านหน้าทนเหลือเกินก็ต้องขอสาวดีทหารกล้าราบ31กันด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นพอถึงเวลาเที่ยงคืนปั๊บเนี่ยเขมรเองก็ยังไม่ได้หยุดนะครับก็ยังมีการยิงปะทะกันอย่างต่อเนื่องแต่ว่าหลังจากผ่านไปอีก10นาทีทุกจุดของแนวชายแดนกับการปะทะนั้นก็เงียบลงแบบไม่มีเสียงปืนเลยนะครับทั้งปราสาทตาควาย ศรีสะเกษก็เงียบสุรินทร์ก็เงียบชายแดนช่องบกช่องอานม้าเขตชายแดนของเราจังหวัดอุบลก็ไม่มีการปะทะเกิดขึ้นเงียบลงทั้งหมดเลยซึ่งทหารไทยเราในจังหวัดเขตชายแดนอุบลราชธานีนะครับก็บาดเจ็บไปทั้งหมด17นายโดยเป็นการรายงานจากพื้นที่ชายแดนด้วยแต่ว่าในช็อตต่อเนื่องกันเลยครับกลายเป็นว่าอีสานเงียบภาคตะวันออกเนี่ยกลับมีการบึ้มบั้มกันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลา 23:41 น.ก็มีการยืนยันจากทางฝั่งกองทัพเรือนะครับว่าทหารกัมพูชานั้นเริ่มที่จะลุกล้ำเข้าอาณาเขตของไทยบริเวณชายแดนฝั่งตำบลชำรากซึ่งก็เลยทำให้ทหารไทยสวนกลับทันทีครับพร้อมกับตึงกำลังตลอดแนวโดยก่อนที่กัมพูชาจะเริ่มลุกล้ำเข้าอาณาเขตไทยเนี่ยในเวลา 3 ทุ่มก็ตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนแบบไม่ทราบฝ่ายเลยนะครับและก็ไม่ทราบจุดประสงค์ว่าบินเข้ามาในพื้นที่อำเภอเมืองตราดทำไมแล้วนักข่าวช่อง8เองก็มีการรายงานออกมาว่าจังหวัดตราดนั้นทหารเขมรครับเล็งปืนใหญ่เข้ามาที่ตัวเมืองเลยนะซึ่งตอนนั้นก็มีการเตือนประชาชนเฝ้าระวังและเจ้าหน้าที่ก็เข้าประชิดชายแดนในทันทีจนสุดท้ายครับนย.เอาอยู่หลังจากเที่ยงคืน30 นาทีเนี่ยตรงชายแดนตราดก็เสียงเงียบลงคือก่อนที่จะเงียบเนี่ยทางทัพเรือของไทยเราก็มีการสวนไปก่อนนะครับหลังจากที่เขมรนั้นเริ่มที่จะทยอยเข้ามาแต่ว่าเขมรยังไม่ได้มีการยิงนะเหมือนจะกำลังวางแผนกำลังเดินทางรุกล้ำเข้ามาอาณาเขตของไทยเราทัพเรือเองก็สวนไปทันทีนะครับก็ถอยร่นและก็เงียบไปหลังจากนั้นเรียกว่าณตอนนี้หยุดยิงทุกพื้นที่แล้วนะครับในเวลา 01:45 น.รวมถึงจังหวัดตราดด้วยแต่ทหารไทยเราเองก็ยังคงตึงกำลังแบบเฝ้าระวังต่อเนื่องอย่างที่รู้กันเราจะเชื่อใจเขมรไม่ได้นะครับพร้อมที่จะผิดหลักอยู่ตลอดพร้อมที่จะละเมิดอยู่ตลอดแต่ที่แน่ๆพื้นที่สำคัญทั้งหมดที่เคยมีข้อพิพาทกันตั้งแต่ปี54หรือว่าปีก่อนหน้านี้หลังจากนั้นถือว่าไทยของเรายึดได้ทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะตรงพื้นที่ภูมะเขือกับปราสาทตาควายเนี่ยภูมะเขือเองเนี่ยเราก็มีการทำลายกระเช้าทำลายเสาสัญญาณและก็บันไดทางขึ้นรวมไปถึงปราสาทตาควายที่เราสามารถยึดได้และเป็นพื้นที่ของเราในทันทีซึ่งถามว่ากำไรไหมมันกำไรทุกอย่างเลยครับที่เกี่ยวกับพื้นที่พิพาทเพราะก่อนหน้านี้เราควบคุมไม่ได้เลยนะเป็นเขมรที่ควบคุมแต่ว่าสุดท้ายการรบการปะทะชายแดนในรอบนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการจัดระเบียบชายแดนของไทยเราใหม่ในโซนติดกับฟากฝั่งของเขมรสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้หรือไม่ได้ก็ต้องมารอเจรจากันอีกรอบหนึ่งนะครับมาดูเรื่องกฎหมายมาดูเรื่องข้อพิพาทต่างๆนานาโดยอาจจะดูเยอะมากนะแต่เราก็ต้องตึงกำลังไว้ตรงพื้นที่ที่เรายึดได้ด้วยแน่นอนแหละเขมรเขาอยากจะเอาคืนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาจะเอาคืนเมื่อพร้อมซึ่งเราก็เฝ้าระวังไว้ให้ดีเหมือนกันนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราที่มีการหยุดยิงล่าสุดแล้ว ทหารไทยเราสร้างประวัติศาสตร์จารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ยึดพื้นที่ได้ทุกตารางนิ้วที่เป็นข้อพิพาทก่อนหน้านี้มาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับก็เป็นแหล่งข่าวจากกองทัพภาคที่ 2 ที่มีการยืนยันการเสียชีวิตของพลเอกสรัยดึกรองผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาครับในฐานะผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่ 3 ก็ล้มหมอนนอนเสือกันไปแล้วในการปะทะชายแดนไทยกัมพูชาที่ช่องบกซึ่งถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับยืนยันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพลเอกสรัยดึกเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดกับสมเด็จฮุนเซนเคยต่อสู้ด้วยกันมาตั้งแต่อดีตเลยแล้วยังเป็นตัวแทนฝ่ายกัมพูชาหารือกับฝ่ายไทยเราในเรื่องของการเจรจาเกี่ยวกับปัญหาการลุกล้ำดินแดนในพื้นที่พิพาทบริเวณช่องบกซึ่งหลายครั้งเนี่ยก็มีการคลี่คลายสถานการณ์ได้รวมไปถึงในตอนที่กัมพูชานั้นปิดกลบคูเลตและก็ปรับลดกำลังพลถอยร่นออกไปจากพื้นที่พิพาทก็เป็นพลเอกสไลดึกนี่แหละครับที่เป็นตัวแทนฝ่ายกัมพูชามาหารือกับพลตรีสมภพภารเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีเรียกว่าเป็นนายทหารระดับสูงเลยที่อยู่ในตำแหน่งมายาวนานถึง 20 ปีนะครับแล้วก็เป็นนายทหารคุมทั้งทหารป่ารวมไปถึงทหารบ้านและก็เป็นมือขวาของฮุนเซนที่ดูแลชายแดนให้โดยในช่วงที่ผ่านมาครับบทบาทสำคัญของพลเอกสรัยดึกนั้นเรียกว่ามีหลายครั้งแก้ปัญหาระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่ปี 2551 เลยจนก็อย่างที่บอกเลยครับมีการยอมถอนทหารออกจากแนวต้นพญาสัตตาบันที่ช่องบกแล้วเป็นระดับแม่ทัพที่สามารถยกหูโทรคุยสายตรงกับฮุนเซนได้เลยการปะทะแนวชายแดนในรอบนี้ครับมันส่งผลเสียต่อกัมพูชามากๆเพราะพวกเขาสูญเสียนายพลระดับสูงถึง2นายในการสู้รบตลอด5วันที่ผ่านมารวมถึงนายพันด้วย1นายโดยจากรายงานยืนยันการสู้รบของประเทศไทยเราที่ดำเนินการต่อเนื่องเป็นเวลา5วันเนี่ยตั้งแต่24ถึง28กรกฎาคมกัมพูชาเองครับได้สูญเสียนายพลระดับสูงไปแล้วถึง2นายคนแรกเนี่ยก็เป็นพลตรีดวงซอมเนียงเป็นผู้บัญชาการกองพลที่7เสียชีวิตในสมรภูมิช่องตาเท่าภูมะเขือเมื่อวันที่26กรกฎาคมส่วนคนที่2ครับเป็นพลเอกสรัยดึกรองผู้บัญชาการทหารบกและก็ผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่3เสียชีวิตในสมรภูมิช่องบกเมื่อวันที่28กรกฎาคมและ5วันผ่านไปครับทางฝั่งของเขมรเองก็ยังไม่ยอมสรุปตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการมีเพียงฮุนมาเน็ตเท่านั้นครับที่มาพูดในที่ประชุมว่าผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการของเขมรนั้นเพียงแค่13รายเท่านั้นคือมันน้อยมากนะครับมันน้อยจริงๆทั้งที่โดนระเบิดกับเราส่งคืนไปเนี่ยก็12รายแล้วมีการโดนระเบิดมีการโดนปืนใหญ่มีการโดนกระสุนต่ำๆเลยจากวงในที่ฐานแนวหน้าเขาพูดออกมาเนี่ย400ถึง500เหมือนเดิมแล้วก็อาจจะปาไปถึง 1,000 ถึง 2,000 คนอาจจะเป็นประมาณนั้นเลยก็ได้ซึ่งก็ต้องรอยืนยันอีกทีนึงแต่ผมเชื่อว่าเขมรนั้นไม่มีการยืนยันผู้เสียชีวิตอย่างแน่นอนและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนในวันที่เจรจาการหยุดยิงก็เรียกว่าจัดกระหน่ำจัดหนักจัดเต็มเขมรเติมกำลังพลไทยเราเติมกำลังพลซึ่งดูแล้วเนี่ยมันอาจจะยังไม่จบเพียงแค่นี้ก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นครับในการปะทะแนวชายแดน5วันในครั้งนี้ เราจะได้บอกลูกหลานว่าวีรกรรมอันกล้าหาญของทหารไทยก็คือการยอมพลีชีพทุกหยาดโลหิตเพื่อขับไล่ศัตรูผู้รุกรานออกจากผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์นี้ซึ่งพวกท่านเองได้ปกป้องและก็ทำรงไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติอย่างสมศักดิ์ศรีและก็องอาจด้วยจิตวิญญาณแห่งนักรบผู้กล้าหาญนี้ทำให้ผืนแผ่นดินไทยของเราจึงยังคงยืนหยัดมั่นคงดำรงอยู่คู่ลูกหลานสืบไปชั่วกาลนานขอสดุดีทหารกล้าอีกครั้งหนึ่งกับการยอมสละชีพเพื่อชาติโดยเฉพาะในพื้นที่ปราสาทตาควายนะครับเหตุผลที่ทำไมถึงยกย่องทำไมถึงพูดเป็นพิเศษเนี่ยก็เพราะว่าในโซนปราสาทตาควายครับมันเป็นสมรภูมิที่เราเสียเปรียบตั้งแต่เริ่มปะทะกันเลยเพราะว่าเราอยู่ต่ำกว่ายากต่อการเข้าตีแต่ในขณะเดียวกันความสามารถของราบ31ก็เป็นความเก่งกาจของรบพิเศษไทยเรานะครับสุดท้ายเขมรต้านไม่ไหวจึงต้องแตกพ่ายไปในที่สุดก็ขอคำนับสดุดีกันอีกกับนักรบทหารกล้าไทยเราเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วมาเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย